สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ที่แปลงจากไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ไปเป็นอะแดปเตอร์แบบพอร์ต 12 โวลต์ตัวเมียแบบนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เรานำอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ภายในรถนะครับ มาใช้กับไฟบ้านได้นะครับ ตามปกติแล้วนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถนะครับนี่ยกตัวอย่างเช่น ปั๊มเติมลมรถนะครับ เราจะต้องเสียบพอร์ตตัวผู้ 12 โวลต์นะครับ เข้าไปยังปลั๊กตัวเมีย 12 โวลต์ภายในรถนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเอาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่มันมีพอร์ตตัวผู้ 12 โวลต์แบบนี้ไปใช้กับไฟบ้านนะครับ มันจะต้องใช้ตัวแปลงลักษณะนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือเอาไปใส่กับตัวอุปกรณ์นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็เสียบปลั๊กครับ แล้วก็ปลายเนี่ยไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ มันก็จะสามารถเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปใช้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะสามารถเอาไปเติมลมพวกมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ หรือเอาไปใช้งานอย่างอื่นก็ได้นะครับ วิธีการเลือกนะครับ ผมแนะนำให้เลือกกับแบบที่มันมีแอมป์สูงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แรงดัน Input ก็คือรับไฟจากไฟบ้านนะครับ 110 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ กระแส Input ก็คือ 1.6 แอมป์นะครับ ตอน Output นะครับ Output ก็คือแรงดันที่ออกปลายตัวนี้นะครับ Output ตัวนี้ออกมา 12 โวลต์นะครับ ก็คือเท่ากับไฟรถนะครับ ขนาด 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะสามารถใส่กับอุปกรณ์ที่รองรับไฟ 10 แอมป์ได้สบายๆเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สเปคของเขานะครับมาดูสเปคก่อนนะครับ สเปคเขา 120 วัตต์นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็คือ 10 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าตัวนี้จะใช้งานนะครับ ต้องใช้อะแดปเตอร์ขนาด 10 แอมป์ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ 10 แอมป์ เพราะฉะนั้นใช้ร่วมกับปั๊มเติมลมนี้ได้สบายนะครับ เพราะว่าได้ถึง 10 แอมป์ เพื่อนๆสังเกตว่าในท้องตลาดมันจะมีหลายแบบมากเลยนะครับ กับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับ อันนี้คือ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ขนาดเล็กนะครับ อันนี้ 10 แอมป์ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้จะหนักกว่า อันนี้ก็จะเบาๆนะครับ ส่วนหัวนะครับ หัว output เนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาใช้กับปั๊มเติมลมลักษณะเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยปั๊มเติมลมต้องการไฟขนาด 10 แอมป์นะครับ แต่อุปกรณ์ตัวเนี้ยนะครับ แค่ 5 แอมป์นะครับ ถ้าใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกใช้นะครับ ผมแนะนำให้เลือกใช้แบบกระแสสูงๆไปเลยนะครับ อันนี้คือ 10 แอมป์นะครับ อันนี้คือหนักมากเลยนะครับ แต่อันนี้จะเบาๆนะครับ นี่คือเบาๆ อันนี้คือหนักนะครับ